สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระ เมื่อนี้ก็ พาพี่น้องมาหาหมายดักหนูแล้วครับเมื่อเนี่ยเบิ่งสังเกตหมายเขากับเป็น คล้ายๆเป็นป่าข้าวโพดล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยพี่น้องเขาเบิ่งน้ำกันครับ เป็นป่าข้าวโพดที่เพิ่นหักแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นหว่านทั่วนะครับเนี่ยสังเกตเบิ่ง ผู้ลาเขาก็สิย้ายลงไปย่างหาไปน้ำจังสั้นล่ะครับย่างหาลงไปเรื่อยๆ หมายใดพอดักก็สิดักแล้วครับ มื้อนี้ก็มาน้ำกัน3คนนะครับมื้อเนี่ยนะครับผู้หนึ่ง ไทยดงของเขาครับผมนี่ละทีมงานเขาพักอยู่เนี่ยนั่นคือพานใหญ่เขายังมันเฮ็ดหยังม่วนน่ะอยู่ไกลๆหมู่พุ่นน่ะเพราะเขาหาใกล้แล้ว มันเฮ็ดอีหยังก็ว่าน่ะ
ไม่ไว้ถือเท่าละ
โอ้เฮ็ดไว้ถือโอ้เฮ็ดแหลมๆไว้แต่แทงป่าคือมื้อนั้นต้นน่ะ <laughs> โอ้มื้อนั้นแทงป่าซื้อก็ได้นะครับ
หาสมองบ่ได้ไหม
โอ้หาสบวกบ่ได้โอ้ วันละครับจังใดก็สิย้ายของลงไปพักอยู่กระท่อมทั้งล่างพุ่นนะครับจังใดก็จังรุ่นไปน้ำกันว่ามื้อนี้เฮาสิ หมานี่หยังแน่เฮาสิหาอีหยังแน่แต่ว่าพันใหญ่เนี่ยเราว่าสิมาใส่ด่างเราว่าสิมาทางน้ำมาท่าน มีผมกับไอ้ไทดงสิมาดักหนูครับ แต่ว่าอาวุธของเขาสิเป็นหยังก็จังรุ่นไปน้ำกันครับ ไปครับเดี๋ยวขอเก็บของเก็บหยังไปไว้ ที่พักเขาก่อนครับ มื้อนี้อาวุธของเขาก็สิเป็นกับดักโมนิไฟแหละครับเนี่ย กับดักโมนิไฟครับ สไตล์ลูกจ้างอิสระแหละครับเนี่ย สวยงามครับ ส่วนเหยื่อเนี่ยเหยื่อก็เป็นเหยื่อเก่าแหละครับเหยื่อ เนี่ยครับฉีใต้นิ่มนะครับเนี่ย ฉีใต้นิ่มไอพี่น้องเขาเบิ้งครับบีบแปรเลยครับเนี่ยบีบน้อยเดียวนะครับแปรแรกเลย <laughs> ฉีใต้นิ่มครับ รอให้มันเป็นวงกลมก็ได้ครับ กลมคือเก่าแล้ว นะครับ มื้อนี้เขาก็สิใส่เป็นขี้ไต้นิ่มแล้วก็เป็นข้าวโพดครับข้าวโพดหั่นเป็นชิ้นๆครับนี่ครับ ข้าวโพดของเขาหั่นเป็นชิ้นๆครับชิ้นซ้ำเนี่ย แล้วก็เสียบกับ ที่สำคัญก็คือเนี่ยครับ เขาก็ฉีดด้วยหัวเชื้อดักหนูครับ 6G ของเขาครับผม ไปครับบรรยากาศก็เริ่มค่ำแน่แล้ว มาเบิ่งหมายของเขาเลยครับมาเข้าหมายของเขาแล้วครับ นะครับ หมายก็เป็นทางนะครับสังเกตทางหนูแล่น นะครับ ทางเป็นทางบ่ใหญ่หรอกครับนะแต่ว่าก็เป็นทาง จ้องป้องดีอยู่ครับนะ ก็จะเป็นหนูน้อยหรือหนูหยังก็บ่ฮู้ล่ะครับเนี่ยเขาก็สิวางนี่ทางมันแล่นผ่านนี่ครับผ่านไปนี่เขาก็สิวางกลับไว้ประมาณนี้แหละครับ ผมก็สิหมุน คือวางให้พาดทางไปน้อยนึงเลยนะครับวางให้พาดทางไปเลย ให้หนูแล่นมา แม่นมันบ่กินเหยื่อก็ให้มันได้เหยียบคานเลยครับเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็มัดไว้เพื่อหนูใหญ่มามันสิบ่ได้ดึงหนีครับ ครับประมาณนี้แหละครับ ขีดอีกหลังนึง นี่แหละครับ หลังนี้เป็นเหยื่อขีดใต้ครับ กะสิใส่ให้พี่น้องเขาเบิ่งแค่นี้แหละครับ ครับหมายของเขา จะเป็นป่าข้าวโพดครับ คุณนะครับอีกหมายหนึงกับผมก็ดีไปใส่พุ่นนะครับติดป้ายไว้แล้วล่ะรอบเขาขึ้นไปพุ่นนะครับ จังใดก็พ่อๆกันย้ำยามพุ่นละครับบัดเนี่ย ตะเวนก็สิตกดินแล้วครับ มายาม กับไทดงครับบัดเนี่ย เบิ่งครับ ไทดงสิหมานซ้ำใด โอ้เพิ่นว่าถืกแล้วพะนะพี่น้องไปเบิ่งดูหนูมันเป็นตัวจังไดเด้อนะหนูไทดงน่ะ
โอ
เอ้อเอาเบิ่งเนี่ยมันเป็นตัวจังไดเด้อนะ <laughs> เออ โอ้ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวละครับ ตัวใหญ่อยู่เอาขึ้นมา ห่างไว้คือเก่าละ
หมด
มดนี่โอ้อัศจรรย์มดนี่กินเร็วแท้ๆถือบ่ได้ มันตายย้อนกลับมันตายย้อนมดตัวนี้
แต่ยังหมดเจาะตามัน
มดจ่อมันน่ะ ห่างไว้คือเก่าอย่าเฮ็ดหนีบมือเจ้าของนะ
อย่าอายเพิ่นติ
โอ้ยเดี๋ยวแต่แล้ว ถ่ายคลิปแล้วมันกลับโมนี่ไฟพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
นี่แหละ โอ้คักอยู่ครับไปหนึ่งแต้มแล้วไปเรื่อยๆพุ่นละย่างขึ้นไปถึงพุ่นละ ย่างอีกหลังนี่ คือบ่นะ
เอา
โอ้ยเฮ็ดฮอดหนูหลุดมือ
ที่บ่ไปนำกันดีดูนี่
<laughs> โอ้ยบ่ ยังบ่ทันได้หมานได้เนี่ย หัวก็ได้แต้มเดียวนึง อันนี้เป็นไงเนี่ย โอ้ยหลังนี้บ่คือไปหลังหน้าเลยพุ่นน่ะ ไป เอาหลังถือก้อนจังไทยพี่น้องบ่เนี่ย โอ้ว่าถือแล้วท่านถือหยังถือกลับหรือบ่วง
ว่าง
บ่วงสิไป โอ้ โอ้ถุงมือก็บ่ใส่ระวังมันนำมือเด้อ ตัวงามอยู่ ตัวกำลังงามๆเลย โอ้แน่นอนอยู่ เมื่อฝีมือท่าน เขาบ่ได้จับเป็นเนาะ ที่จริงต้องจับเป็น ใส่บ่วง ตัวงามอยู่หรอก โอ้แน่นอนแน่นอน มาตรฐานอยู่ สองแต้มครับแต้มที่สองแล้วของไทยดง นะครับของเขา
โอ้ดีที่ว่างอันนั้นนี่สิ
โอ้ ห้อย บ่วงห้อยกลับเขาใส่ยาวขึ้นไปน้ำคลองนี่แหละครับ จากนั้นเขาก็ถือมายามของเขาไปนี่แหละครับ ส่งไทยดงขึ้นไปไซขึ้นไปฮอดทันเตีย
มุมนี่แหละ
โอเค แล้ว ยามแล้วเดี๋ยวเขาจะไปยามของเขาวันนี้เขาจะขึ้นไปพี่ละยางไล่ขึ้นจากนี่ละไป
มันก็ละบาดจะใส่บนใดละบาด
ได้เวลายามหนูเขาแล้ว ก็พาพี่น้องเขาไปยามหนูแล้วครับหมันบ่หมันยังไงก็ลุ้นน้ำกันไปครับ ตัวใดถือตัวใดติดก็จังสีไทยเบิ้งเนาะครับ ไปหมดแล้วครับ ลุ้นน้ำกัน ผิดตัวนี้ ถือใส่หลังเนาะ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับ โอ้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  เดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนนะครับเด้อ จัดการเรียบร้อยแล้วครับตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ตัวใหญ่เลยครับเขาก็จะห่างไว้คือเก่าแล้วครับ แล้วข้าวโพดเขา ข้าวโพดเก่าบ่เห็นนะครับเขาเอาข้าวโพดใหม่เขาก็ฉีดน้ำยาเพิ่มอีกคือเก่าแล้วครับ ครับวางไว้คือเก่ามันละครับนะ หมานนะครับแต้มแรกแหกหมานของค่ำคืนนี้ครับ อีกครับหลังนึง โอ้ น้ำอีกแล้วครับตัวนี้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนนะครับ นี่ครับจัดการเรียบร้อยแล้วโอ้ตัวใหญ่แล้วครับ นี่ก็ตัวใหญ่อีกตัวนึงแล้วครับเนี่ย ห่างกลับเข้าไว้ก่อนครับบัดนี้ บางเทื่อเขาก็ฉีดเทื่อเดียวก็พอครับ นะครับวางไว้คือเก่านี่แหละครับ มานแต้มที่สองบักใหญ่คือกันละครับแต้มใหญ่ก็แต้มมังหันดีครับเนี่ย นี่เป็นอีกหลังนึงแล้วครับ ตัวแต้มงามอยู่ครับแต้มใหญ่ดีอยู่ครับ อันนี้เป็นฉีไต้ตัวครับเนี่ย เนี่ยฉีไต้กัดพร้อม ขอปลดก่อนครับ แต้มที่สามเขามันมานมาแล้วครับ โอ้แต้มนี่ก็งามอยู่ครับ สวยงาม ครับตัวหนึ่ง เอาหมูเก้านี่นะครับ นี่ครับ ตัวงามอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ ข้าวโพดเฮีย โอ้ยครับ หมดเจาะ หมดนะครับ ตัวงามอยู่ครับ โอ้ยแต่หมดเจาะครับตัวงามอยู่ครับนะ เดี๋ยวปลดก่อนปลดแล้วก็จะหางไว้คือเก้านี่แหละครับ แต่สิย้ายมองดีกว่าเดี๋ยวสิย้ายไปมองข้างๆกันพุ่นละครับ พอหมดมันขึ้นแล้วย้ายบ่ไหวดอก หมดหลายโพดครับมันขึ้นกัดหนูเต็มเลย ครับ กัดตัวงามอยู่ครับเดี๋ยวเขาก็จะห่างไว้อีกคือเก่าแล้วครับห่างมาตั้งพุ่นแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับ มาเบิ่งผลงานการยามหนูของเขา สำหรับคืนนี้ครับ นี่แหละครับของไทยดงนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6จะ โตคือเจ้าของเหรอครับเนี่ย <laughs> 6แต้มครับของไทยดงครับ6แต้ม นี่ของผมครับเนี่ยของผม1 2 3 4 5โอ้แพ้ไทยดงตัวเนี่ย5แต้ม
นับตัวใส่กันรถ
โอ้แพ้ไทยดงครับเมื่อนี้แพ้ ตัวหนึ่งครับผมได้5ไทยดงได้6ครับ แต่พันใหญ่ว่าท่านได้มาครับพันใหญ่คือสิสรุปผลงานยามมื้อเช้าพุ่นล่ะเพราะว่าพันใหญ่เพิ่นไปใส่ด่างน้ำ ใส่ค่ายนะครับ เอาละครับสำหรับคืนนี้ก็ สิหลับสินอนกันละครับบัดเนี่ย เพราะว่าก็ดึกแล้วครับนี่ก็บ่มันสิ5 ทุ่มแล้วตีนี่ก็ได้ พุ่นละครับก็สินอนแล้วล่ะครับ จังใดก็พบพ้อกันมื้อเช้าครับผม สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม ลันตัวละ อืม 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 โอ้ ครับเบิ้งน้อง ใส่ไว้เนี่ยครับ เพีย